เหมือนที่คุณหมอคุยกับเราแหละและหลายๆคนก็ออกมาพูดทำนองเดียวกันว่าคุณสมศักดิ์จะไปตั้งกรรมการขึ้นมาทำไมให้มันเสียเวลาเวลานะครับเสียเวลาประชุมเปลืองแอร์เปลืองกาแฟของกระทรวงสาธารณสุขเปล่าๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง นะมันไม่ใช่เรื่องความเห็นทางกฎหมายคุณจะเอาในสิบคนที่คุณหมอคุณสมศักดิ์ตั้งเนี่ยนะแม้จะไปตั้งคุณหมอสมศักดิ์นะปกติคนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเขาก็จะเรียกกันเล่นๆมาหมอใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้คุณอนุทินเป็นเนี่ยเขาก็เรียกหมอหนูนะพอมาคุณสมศักดิ์เป็นเขาก็เรียกหมอสมศักดิ์นะบางคนอาจจะห้อยท้ายไว้หน่อยว่าหมอสมศักดิ์ต้มน้ำมะละกออะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่นะ คือมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง นะ ว่ากรรมการสิบคนที่คุณสมศักดิ์ตั้งขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้มีแต่คนที่เป็นแพทย์อย่างเดียวนะฮะ มีนักกฎหมายอีกผมถามว่าเอานักกฎหมายมาทำไม คุณจะมาหาช่องกฎหมายตรงไหนเพื่อที่จะไปโต้แย้งความเป็นจริง กฎหมายไหนก็ไม่สามารถโต้แย้งความเป็นจริงได้ ความเป็นจริงก็คือว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตถึงขนาดจะต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจถึงหนึ่งร้อยหกสิบวันอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นี่คือความเป็นจริง คุณจะไปเอานักกฎหมายที่เชี่ยวชาญแค่ไหนมาหารูหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอาเวลาไปหารูหาช่องทางธรรมชาติเตรียมให้ทักษิณดีกว่านะคุณสมศักดิ์นะเออนะครับนี่นะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังเนี่ยก็คือ คือกรณีอำนาจของ ของรัฐมนตรีสาว่าการกระทรวงสาธารณสุขในในฐานะสภานายกพิเศษเนี่ยที่จะมีสิทธิ์ในการวีโต้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอหลายท่านก็ออกมาอธิบายกับสังคมแล้วว่า ไม่เคยมีรัฐมนตรีสาธารณสุขคนไหนเนี่ยนะครับมาวีโต้มติแพทยสภา คุณสมศักดิ์จะเป็นคนแรก ที่จะมีการจารึกชื่อเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยนะครับมันอยู่ที่คุณสมศักดิ์เลือกเอง นะ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อำนาจกุศลานันท์ อดีตนายกแพทยสภานะครับท่านได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ บอกว่าหากมีพรบฉบับใหม่ควรจะมีสภานายกพิเศษหรือไม่ถ้ามีควรจะมีอำนาจในการยับยั้งมติของคณะกรรมการแพทยสภาหรือไม่ นะนี่เป็นความเห็นเป็นคำถามที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมเห็นว่ายังไงนะครับว่า สภานายกพิเศษควรมีไหมหมายถึงเอา พูดแบบชาวบ้านคือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันควรจะมีสิทธิอำนาจในการวีโต้มติของแพทยสภาซึ่งเต็มไปด้วยบรรดาอาจารย์หมอที่ทรงภูมิความรู้และได้รับการยอมรับและตัดสินแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องด้วยหลักเหตุผลทางวิชาการหรือไม่นะถ้าใครคิดว่าไม่ควรมีกฎหนึ่งนะ กฎหนึ่งเลยบอกไม่มีไม่มีไม่มีนะหรือเพียงว่าไม่ควรมีนะว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องมีหรอกรัฐมนตรีสาธารณสุขที่มาจากการเมืองไม่ต้องไปยุ่งกับแพทย์เขา นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับแพทยสภาเขานะไม่ต้องให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์เนี่ย ไปโต้แย้งเขาได้ยังไงนะโอนหนึ่งกันบานเลยนะครับกดเข้ามาเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสังคมต้องแสดงพลังกัน นะเออคือมันไม่ใช่แค่เรื่องโหวตอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องเหตุผลคือถ้าโหวตแล้วอธิบายเหตุผลไม่ได้ นะแต่แพทยสภาเนี่ยเขาลงมติกัน ภายใต้พื้นฐานของเหตุผล นะ วันนี้ยังไม่มีใครสามารถออกมาอธิบายอะไรได้เลยว่าทักษิณเนี่ยอชอบแล้วถูกแล้วที่จะรักษาตัวนะในฐานะผู้ป่วยวิกฤต มีแต่พวกทนายหน้าหอมีแต่พวกลิ้วล้อนะครับมีแต่พวกที่กินอาหารเม็ดไปแล้วเนี่ยก็ออกมาบอกว่าในทางกฎหมายแล้วมันกันอยู่ตรงนี้เท่ากับอยู่ในเรือนจำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น วันนี้เราต้องพูดกันด้วยข้อเท็จจริง นะ จำนวน ไม่สามารถไปหักล้างข้อเท็จจริงได้ นะอันนี้แหละคือความผิดพลาดของระบอบประชาธิปไตยที่เราปลูกฝังกันมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้านะครับ เอออะไรก็ใช้เสียงข้างมากอย่างเดียวโดยที่ว่าไอ้คนไปออกเสียงบางทีมันก็ไม่รู้เรื่องโดยซ้ำไปว่าไปออกเสียงเรื่องอะไร นะเหมือนสมัยก่อนนะบอกว่า รัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญคืออ๋อคนชาวบ้านยังไม่เข้าใจหรอก อ๋อรัฐธรรมนูญนี่คงน่าจะเป็นลูกชายของพญาพหลพลพยุหเสนาหัวหน้าคณะราษฎรในอดีตอะไรแบบนี้นะครับอืม นะครับอ่ะหนึ่ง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 เข้าไปเลยนะครับหนึ่งก็คือไม่เห็นด้วยที่จะให้อำนาจทางการเมืองคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปมีอำนาจในการวีโต้มติของแพทยสภา นะครับอืม